แม้ว่าสภาพแวดล้อมในย่านฝั่งธนบุรีอันเป็นบ้านเกิดของอาจารย์กมลทัศนาญชลีจะเปลี่ยนแปลงจากเมื่อ หกสิบ ปีก่อนไปมากเพียงใดก็ตามแต่ก็ไม่อาจลบเลือนความทรงจำในวัยเด็กของท่านที่เคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ลงไปได้เลยนั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญในการตัดสินใจที่จะสร้างหอศิลป์ของท่านลงบนผืนแผ่นดินแห่งนี้
บรรยากาศทั่วๆไปในวัยเด็กเนี่ยมันก็จะเป็นสวนผลไม้มันร่มเย็นมากผมสามารถที่จะพายเรือออกจากคลองหลังบ้านเนี่ยไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้ในคลองเนี่ยก็จะมีปลามีกุ้งแม่น้ำเนี่ยเข้ามา ตลอดเวลาฉะนั้นชีวิตในวัยเด็กเนี่ยก็จะเติบโตกับสภาพสิ่งแวดล้อมที่เป็นสวน แล้วคุณตาที่เป็นศิลปินช่างสิบหมู่เนี่ยก็มีเพื่อนที่ทำงานศิลปะเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังห้อง หนุมานทอดกายให้กองทัพผ่านที่วัดพระแก้วก็คือนายสวงทีมอุดมแล้วคุณตาก็มีเพื่อนเป็นเหมเวชกรซึ่งอยู่ในละแวกสวนฝั่งธนเหมือนกันผมก็เลยมีโอกาสได้ศึกษาศิลปะกับศิลปินช่างสิบหมู่ผมก็มีความเป็นไทยติดตัวไปเลยตลอดเวลา
ความเป็นศิลปินของอาจารย์กมลทัศนาญชลีเกิดขึ้นระหว่างที่ท่านกำลังศึกษาอยู่ที่เพาะช่างซึ่งเป็นสถาบันด้านศิลปะชั้นนำของไทยในเวลานั้นและยังสามารถขายผลงานของตัวเองได้ไม่ต่างไปจากศิลปินอาชีพซึ่งยากที่จะมีศิลปินของไทยคนใดทำได้เช่นนี้
ผมเคยสร้างห้องทำงานศิลปะตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนเป็นสตูดิโอตอนที่ไปเรียนโรงเรียนเพาะช่างแล้วเนี่ยผมก็เลยแบ่งหน้าที่เป็นสองอย่างคือกลางวันก็เป็นประธานศิลปะแต่กลางคืนผมเป็นศิลปินเพื่อจะแสดงงานอย่างเดียวจนครูบาอาจารย์เนี่ยเลือกเข้าไปร่วมแสดงกับกลุ่มเหมเวชกรเพราะว่าผมเริ่มขายงานได้ตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งแล้วแล้วเมื่อจบโรงเรียนเพาะช่างแล้วผมก็ได้เปิดสอนศิลปะกับชาวต่างชาติซึ่งมาเรียนอาทิตย์ละสองครั้ง
ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อมีเศรษฐีชาวอเมริกันท่านหนึ่งรู้สึกประทับใจในผลงานของท่านจึงชักชวนให้เดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งท่านเองก็ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าการตอบตกลงในครั้งนั้นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นศิลปินระดับโลกมาจนถึงทุกวันนี้
การไปเติบโตที่อเมริกาถ้าจะเปรียบแล้วเหมือนผมเป็นปลาแซลมอนที่เกิดน้ำจืดแล้วไปโตน้ำทะเลแล้วก็สามารถเข้ามาน้ำจืดได้ การที่ไปทำงานต่อสู้กับโลกภายนอกเนี่ยผมจำเป็นที่ต้องคิดอะไรที่มันแปลกใหม่แล้วก็ทำในสิ่งที่คนต่างชาติเขาไม่มีนี่ผมมีพื้นฐานความเป็นไทยเนี่ยผมถึงหยิบยกความเป็นไทยเนี่ยเอาไปพัฒนาต่อยอดให้เป็นร่วมสมัยเป็น abstract เป็น contemporary แต่วิญญาณลึกๆแล้วเนี่ยก็มีความเป็นไทยตามไปด้วยมันกลายเป็นโอกาสที่ทำให้เขาก็แปลกตาแปลกใจเพราะว่าเขาก็อีกวัฒนธรรมหนึ่งมันเลยทำให้ผมมีความแตกต่างกับศิลปินของเขา
บนแผ่นดินของสหรัฐอเมริกาไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่พักอาศัยแห่งใหม่ของอาจารย์กมลทัศนาญชลีเพียงอย่างเดียวแต่ยังมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงของท่านจนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเกิดขึ้นที่นี่ด้วยเช่นกัน
ผมพัฒนางานศิลปะจากภาพพิมพ์เนี่ยมาเป็นภาพสามมิติหมายความว่าเป็นประติมากรรมแล้วผมเอาไป installation กับทะเลทรายคือใช้เนื้อที่ความว่างของทะเลทรายเป็นเหมือนกับผนังผ้าใบแล้วใช้ background ของภูเขาเป็นส่วนประกอบแล้วผมใช้แรงลมแทนพู่กันคือใช้ธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างงานศิลปะก็ยังไม่มีใครเคยทำมาก่อน
หอศิลป์กมลทัศนาญชลีแห่งนี้จึงเป็นเสมือนบทบันทึกเรื่องราวในชีวิตที่สะท้อนผ่านผลงานในแต่ละช่วงชีวิตของท่านนับจากอดีตจวบจนปัจจุบันจึงมีคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับการศึกษาทางด้านศิลปะสากลที่มีความร่วมสมัยและยังสามารถมองเห็นถึงผลงานที่มีลำดับขั้นของการพัฒนาในแต่ละยุคของศิลปินแห่งชาติท่านนี้ก่อนจะก้าวไปสู่ความเป็นศิลปินระดับโลก
เขาจะได้เห็นชีวิตว่าการเป็นศิลปินเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายการต่อสู้มาแต่ละยุคแต่ละยุคจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาต้องมาศึกษามาดูแล้วก็อาจจะเอาส่วนดีๆกลับไปใช้กันในชีวิตของเขา